สวัสดีครับมาฝอยดวงเมาส์ดาวกันอีกแล้วนะครับกับอาจารย์บูมชอบดูดวงนะครับ ดวงประจำสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ อาจารย์ขออนุญาตหยิบไพ่ให้นะครับ ว่าดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง คนที่เกิดวันพุธกลางคืนก็คือคนที่เกิดเวลาหลัง6โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ได้ไพ่เสี่ยงทายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คนวันพุธกลางคืนนะครับ ดวงจะเป็นช่วงวันที่ 16 ธันวาคมจนถึง 22 ธันวาคม 2567 นะ อาจารย์ลืมบอก คนวันพุธกลางคืนครับ เขาบอกช่วงนี้ระวังสุขภาพไม่ค่อยดี ระวังเรื่องของการนอนน้อยพักผ่อนน้อยนะครับ มีปวดหัวนะครับ ระมัดระวังการเจ็บไหล่ เจ็บแขน เจ็บขาด้านขวา โดยเฉพาะนะ โดยเฉพาะด้านขวานะครับ อาจจะเกิดจากการใช้งานเยอะนี่แหละนะครับนะทางด้านสุขภาพ ช่วงนี้ของคนวันพุธกลางคืนจะมีในเรื่องของความรู้สึกอยากออกจากงาน เบื่องาน อยากดูงานใหม่ อยากเปลี่ยนรสชาติให้กับชีวิตตัวเองนะครับ อยากไปเจออะไรใหม่ๆ แต่ว่าดวงเงินไม่ค่อย support สักเท่าไหร่ ว่าจะเที่ยวเพื่อเปิดหูเปิดตาช่วงนี้ก็ยังต้องประหยัดอยู่ จึงยังไม่มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางเกี่ยวกับการท่องเที่ยว มีแต่ความคิดที่อยากจะไปและลังเลนะครับ อย่างที่2คือดวงงานของคนวันพุธกลางคืนช่วงนี้เขาบอกว่างานหนักเงินน้อยนะครับ ฉะนั้นหากจะลงทุนอะไรอย่าเพิ่งลงทุนเยอะในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ อย่างที่2เลยนะครับ หากว่าทำงานอะไรก็ทำแค่พอเงินเดือนนะ ไม่ใช่ว่าจ้างร้อยทำซะร้อยซ้ำซะพันเลยอย่างนี้ไม่ไหวนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดการเจ็บป่วยจากการทำงานเอาได้นะครับ ส่วนคนที่ค้าขายนะครับ ช่วงนี้จะวุ่นวายกับลูกน้องนะครับ 1 ลูกน้องออกนะครับ ลูกน้องทำงานไม่ได้ดั่งใจนะครับ จะเกิดปัญหาเรื่องของลูกน้องบริวารในช่วงนี้ ในทางด้านความรักครับ เขาบอกว่าคนวันพุธกลางคืนช่วงนี้คนโสดจะโสดต่อนะครับ ใครที่คุยทะเลาะอย่าระมัดระวัง เพราะการทะเลาะครั้งนี้อาจจะทำให้คุณแยกย้ายเลิกลากันได้นะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าหากว่ายังไม่อยากทะเลาะให้หยุดการทะเลาะ คุยดีๆให้พลังบวกนะครับ แต่ถ้าคุณเบื่อแฟนลองหันไปทำอย่างอื่น อย่างเช่นไปเล่นเกมดูหนังดูซีรีส์นะครับ อย่าไปโฟกัสเรื่องแฟนหรือความรักมากนัก ไม่งั้นจะเป็นชนวนที่ทำให้คุณทะเลาะจนทำให้รู้สึกว่าอยากเลิก อยากจะจบกับแฟนหรือคนรักของคุณได้นะครับ ในส่วนของดวงการเงินนะครับของคนวันพุธกลางคืนในช่วงนี้นะครับยังขึ้นไพ่5เหรียญอยู่นะครับยังจ่ายค่อนข้างเยอะครับนะแล้วก็การลงทุนก็ยังไม่ค่อย support ในเรื่องของการที่จะสร้างเม็ดเงินได้สักเท่าไหร่นะครับอาจารย์จึงแนะนำว่าลองดูสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้เงินจ่ายเยอะโดยเฉพาะการจ่ายที่เกี่ยวกับในเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับระมัดระวังสัตว์เลี้ยงป่วยนะครับบางคนก็กำลังจะซื้อสัตว์เลี้ยงนะฮะมาอยู่เป็นเพื่อนนะครับบางคนก็ไปซื้อเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรเสื้อผ้าน้องหมาน้องแมวนะครับไปซื้ออาหารน้องหมาน้องแมวนะครับเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะ ในส่วนของโชคลาภนะครับประจำสัปดาห์นี้ของคนวันพุธกลางคืนเขาบอกว่าความฝันให้โชคโดยเฉพาะถ้าฝันเห็นผีเห็นวิญญาณนะครับไปเดินทางไปงานขาวดำนะครับเป็นสื่อโชคลาภที่ดีสำหรับคนวันพุธกลางคืนในช่วงนี้นะ คนวันพุธกลางคืนครับช่วงนี้เขาบอกว่าการมูนะครับการมูเนี่ยช่วงนี้ยังไม่ได้แนะนำให้ไปไหว้องค์เทพอะไรนะแต่แนะนำในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับโลงศพนะครับเนื่องจากว่าเกี่ยวกับไพ่วิญญาณขึ้นมาทำบุญเกี่ยวกับโลงศพทำสังฆทานและอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับที่เป็นวิญญาณก็ดีนะครับเป็นสัมภเวสีก็ดีนะครับให้ช่วยเปิดทางให้การเงินไหลมาดีขึ้นให้โชคลาภได้แบบเต็มๆนะครับ คนวันพุธกลางคืนครับเขาบอกช่วงนี้จะเสียเงินในเรื่องของที่อยู่อาศัยด้วยนะครับระมัดระวังเรื่องของหลอดไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียนะครับนะจะมีดวงได้ซื้อใหม่รวมถึงในเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มด้วยในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ช้อปปิ้งนะครับถึงแม้ รายจ่ายมันจะเยอะแต่มันก็ต้องช็อปอะนะอันนี้ต้องทำใจนะครับโอเคครับสำหรับดวงคนวันพุธกลางคืนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองไปฟังดวงของคนวันพฤหัสกันนะครับ
อย่าลืมมาเช็คดวงกันที่ช่อง Thefoii Memory กันได้ทุกสัปดาห์เลยนะครับ และอย่าลืมติดตามเพจอาจารย์บูมดูดวง และ TikTok ครับ หมอบูมชอบดูดวง ดูดวงกันทุกคืนไลฟ์สดกันทุกวัน